ผมวันนี้ขอประกาศ ด้วยความเป็นปัจเจกบุคคลอภิวันท์ วิริยะชัย อยากจะพูดอย่างนี้มานานแล้วครับ ขอประกาศว่าอภิวันท์ วิริยะชัยสนับสนุนนิติราษฎร์ดอกเตอร์วรเจตน์ภาคีรัตน์ครับ พระผู้ใหญ่เคยบอกผมนะครับว่า สถาบันกับศาสนาเหมือนกันนะ อยู่ได้ด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อใดพี่น้องประชาชนมีพลังศรัทธาทั้งสองอย่างคือสถาบันและศาสนาอยู่ได้ครับพี่น้องครับ กลุ่มอาจารย์นิติราษฎร์ไม่ใช่ต้องการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพียงแต่ต้องการแก้ไขให้ดีขึ้นครับ เพราะการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเกิดจากการทำรัฐประหารก็แก้มากขึ้น ทำรัฐประหารที่ก็แก้โทษให้มากขึ้นจึงทำให้ ประชาชนคลางแคลงในสถาบันครับ เพราะฉะนั้นขอประกาศในที่นี้อีกครั้ง ผมสนับสนุนอาจารย์วรเจตน์และพรรคพวกครับ สนับสนุนนักวิชาการที่เรียกร้องประชาธิปไตยทุกคน สนับสนุนนักวิชาการที่เรียกร้องความเป็นธรรมทุกคนอาจารย์ตุ้ม อาจารย์หวาน อาจารย์เฟ หนูริงสมบัติบุญงามอนง อาจารย์ที่เคารพรักอีกคนหนึ่งดรสมศักดิ์เจียมธีระสกุลนะ อาจารย์เกษียณได้แต่งกลอนนะครับ พรรณนา ว่า ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไปไม่มีทางชนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนวิงวอนท่านอาจารย์เกษมเกษียณเตชะพีระครับ กลอนของท่านตอนท้ายท่านบอกว่า มึงกับกูสิ้นกันณวันนี้ มึงกับกูสิ้นกันณวันนี้ครับ ผมขอกราบอาจารย์เกษมเกษียณเตชะพีระครับผมขอเปลี่ยนคำกรสมัย มึงกับกูสู้ด้วยกันจนวันตายครับพี่น้อง ขอขอบคุณน้องๆนักวิชาการทุกคนเราต้องสู้ด้วยกันจนวันตายครับพี่น้อง บริเวณสนามแห่งนี้เดิมมืดครับ ตอนนี้สว่างโล่เพราะคนเสื้อแดงอุดรธานีตาสว่างหมดแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับในการปราศัยนอกเวทีราชประสงค์ที่แกนนำมาครบทุกคนครับพี่น้องครับ นอกจากแกนนำมาครบทุกคนแล้วพี่น้องที่มาฟังคำปราศัยเยอะที่สุดครับหนึ่งแสนห้าหมื่นคนปรบมือดังๆให้ได้ยินไปถึงบนสวรรค์ชั้นฟ้าครับ เพื่อจะบอกสวรรค์ชั้นฟ้าว่าข้ามาเรียกร้องประชาธิปไตยครับ ก่อนขึ้นเวทีผมเดินตามเต็นท์ไปดูเสื้อและก็วาทกรรมของคนเสื้อแดงครับ ว่าคนเสื้อแดงคิดอย่างไรเขาเรียกร้องอะไรครับ ไปเจอวาทกรรมโดดเด่นครับบนเสื้อ เขาเขียนว่ากูไม่รู้กูป่วยอะครับ เองฮะ เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเลยเกิดวาทกรรมประชดมันก็เลยไอ้เฮียสั่งฆ่าอีห่าสั่งยิงครับ มันเกิดจากความรู้สึกจากใจของพี่น้องเสื้อแดงครับ ก็ในเมื่อคุณไม่ยอมรับ พวกเสื้อแดงจึงประชดว่าไอ้เฮียสั่งฆ่าอีห่าสั่งยิงครับ ผมต้องกราบขออภัยพี่น้องครับเทพไทยมันบอกว่าไม่สุภาพครับ ไม่เป็นไรไม่สุภาพเปลี่ยนใหม่คนเสื้อแดงผมโดนดูเมื่อกี้ฮะเสื้อข้างหลังเขียนว่าคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงครับอันนี้เพราะหน่อยครับ ว่าคนไทยในอุดรธานีเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเยอะฮะ แกก็น้อยใจฮะบอกว่าไปเรียกคุณลุงคุณป้าไม่ได้ต้องบอกว่าอากงสั่งฆ่าอาม่าสั่งยิงอะครับ พอผมพูดอย่างนี้ พอผมกลับไปถึงบ้านยังไม่ทันจะนอนฮะเมียบอกว่าฟังเพลงเกาหลีวอนนอนคุกอะครับ ผมก็บอกผมไม่วอนผมเข้ามาแล้วนะเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว คำถามแรกเลยท่านรองประธานรู้ไหมไปปราศัยกับคนเสื้อแดงนี่แหละ ยุยงสร้างความแตกแยกติดตารางนะ ผมก็บอกมาคนระดับรองประธานสภาไม่รู้กฎหมายได้ยังไง เวลาผมขึ้นเวทีเสื้อแดงวันนี้ก็เหมือนกันผมไม่ได้ยุยงครับผมมาปลุกระดมพี่น้องเสื้อแดงต่างหากล่ะครับ